กับสวัสดีครับแฟนๆพระเครื่องทุกท่านและเพื่อนที่รับชมและติดตามกับช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ ถ้าได้รับชมในช่อง YouTube นะ คลิปนี้ก็นำพระแท้จากแฟนพระเครื่องทุกบ้านนะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พระประธานพิมพ์ยุคต้นนะครับ นี่คือพิมพ์ยุคแรกๆเพื่อนๆดูนะครับเห็นไหมพุทธศิลป์เนี่ยจะไม่ค่อยคมชัดลึก เหมือนกับ พระพิมพ์ยุคปลาย สัดส่วนเนื้อปูนนะครับเนี่ยก็ใช้ปูนสุกเป็นหลัก เห็นไหม
ก่อนอื่นก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆนะครับที่รับชมและติดตามช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับเชิญชวนเพื่อนร่วมกันสมัครเป็นสมาชิกกับทางช่องก็เพื่อสนับสนุนช่องทางการศึกษาพระสมเด็จนะครับด้วยแนวทางที่ถูกต้องนะครับขั้นตอนการสมัครนะครับก็ไม่ยากเพื่อนๆหลายๆท่านที่สมัคร กันเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็กราบขอบพระคุณมากนะครับเมื่อเพื่อนสมัครแล้วเนี่ยก็แอดไลน์มาบอกด้วยนะครับ ท่านจะนำส่งพระมาให้ผมโปรโมทนะครับจะส่งพระมาทางช่องเราพิจารณานะครับผมก็ยินดีการสมัครเป็นสมาชิกเนี่ยเพื่อนๆจะเลือกนะครับห้าสิบบาทก็ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบก็ได้หรือเจ็ดร้อยห้าสิบก็ได้อันนี้ขึ้นอยู่กับความสมัครใจของเพื่อนนะครับ ผมไม่จำเป็นกะเกณฑ์ว่า จะมากจะน้อยนะครับเลือกเอาเลยเพื่อนๆที่ สมัครเข้ามานะครับ เพื่อที่จะต้องการให้ผมโปรโมทพระให้เนี่ยก็ถือว่าช่วยกันสนับสนุนนะครับทางช่องของเรานะครับ
พระที่แก่ปูนสุกเราจะเห็นแคลไซต์ในปูนสุกนี่เดินคลุมแบบนี้ เห็นนะทำไมเราถึงเห็นว่ามีลักษณะฝ้าขาวปุยเนื้อขาวมันขึ้นมานะครับ หลักการดูง่ายเลยนะครับพระสมเด็จของแท้เนี่ยมันต้องมีลักษณะการงอกของปูนแล้ว นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบปีเนี่ย เข้าใจไหมฮะ แต่ตัวน้ำประสานตัวมวลสารนะครับตัวเชื่อมตัวประสานเช่นน้ำมันน้ำว่านผงพุทธคุณอะไรต่างมวลสารมันมีมากน้อยไม่เท่ากัน นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเจอพระสมเด็จวัดระฆังมีทั้งแก่มวลสารแก่ น้ำมันแก่น้ำว่านแก่ปูน นะครับ แก่ผงพุทธคุณ ถ้าเป็นพระที่แก่ผงพุทธคุณเนี่ยนะครับเบื่อนะ เนื้อมันจะไม่แกร่งเท่าไหร่ นะครับเนื้อจะไม่แกร่ง เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าสัดส่วนปูนน้อยผงพุทธคุณเยอะผงพุทธคุณคืออะไรผงพุทธคุณก็คือผงช็อกนั่นเองนะครับคือผงช็อกนะ แต่ในพระสมเด็จวัดระฆังทุกองค์นะครับจะผสมปูนเปลือกหอยทั้งนั้นนะครับแล้วแต่สัดส่วนจะมากจะน้อยแต่ถ้าเป็นมาตรฐานก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะ การตรวจอายุก็บ่งบอกได้ถึงนะมวลสารด้วย พระที่แก่ผงพุทธคุณนะครับ ค่าแคลเซียมก็จะน้อยก็จะต่ำเพราะมีอยู่น้อยไง นะแต่ถ้าพระแก่ปูนนะครับเยอะๆ ค่าแคลเซียมก็จะขึ้นเยอะ เดี๋ยวนี้ผงพุทธคุณตรวจสอบได้นะครับเพื่อนนะว่ามาจากกลุ่ม นะผงช็อกหรือเปล่า เนี่ยเพื่อนดูนะครับพิมพ์อย่างเงี้ยไม่มีใครทำปลอมทำปลอมได้ยาก นะครับทำปลอมได้ยาก นะ มาดูด้านหลัง เนี่ยดูดิ แล้วแกลงแข็งแน่นแน่นนะครับเพื่อนแกลงแข็งแล้วก็แน่นนะครับเนี่ยดูความแห้งดูความเหี่ยว เห็นไหม ดูลักษณะการยุบย่นย่อของเนื้อ เนี่ยคือผสมปูนสุก แต่แกลงแข็งนะฮะ เนี่ยผมจะกระเทาะให้ดูนะเพื่อนๆดูนะ เห็นไหม ดูปูนสุกก็จริงนะครับแต่แกลงแข็งมากนะแกลงแข็งเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการอยู่รวมกันของเนื้อปูนนะครับนะองค์นี้ไม่ต่ำกว่าร้อยหกสิบเจ็ดสิบปีอะนะครับ นะถ้าเทียบกับเนื้อที่ผมเคยตรวจมานะครับพระยุคปลายร้อยห้าสิบปียังไม่ได้ขนาดนี้องค์นี้อย่างน้อยร้อยหกสิบปีขึ้นไปนะครับร้อยหกสิบปีขึ้นไป เนี่ยมาดูนะเต็มพิมพ์เพื่อนๆดูเดียว เนี่ย พอเรามาดูในเนื้อนะทำไมเนื้อมันยุบย่นย่อนะครับแคลไซต์งอกปกคลุมเต็มไปหมดเลย เห็นไหม นี่คือการงอกของแคลไซต์นะครับที่เกิดขึ้น ดูเนี่ย ในพระของแท้นะครับแคลไซต์มันต้องงอกเห็นไหมขนาดเรา ไม่ลงไปที่กำลังขยายมากเท่าไหร่นะนี่ ดูแค่ห้าสิบเท่าหกสิบเท่า เห็นไหม นี่แคลไซต์ทั้งนั้นเพื่อนเห็นไหม ในพระปลอมพระใหม่มันยังไม่เกิดนะครับเพื่อนๆจำไว้เลย เนี่ยดูเนื้อดูมวลสารมาครบถ้วนนะครับเม็ดดำเม็ดแดงชิ้นว่านอะไรต่างๆนะ เนี่ยแคลไซต์ในพระสมเด็จของแท้ทุกองค์นะครับมันต้องงอกแล้วนะ แล้วผิวไม่เรียบเห็นไหมเพราะมันงอกเยอะเดินเยอะคุมเยอะเพื่อนดูเดี๋ยว เห็นไหม เวลาเราดูพระเนื้อผงเนี่ยนะครับพระที่ถึงยุคทันยุคเนี่ยนะ ถ้าเก่าจริงมันต้องมีลักษณะการงอกของปูนแหละ นะครับมันต้องมีลักษณะการงอกของแคลไซต์ เพราะว่า พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยนะครับ มันมีคาร์บอเนตไงเพราะก็เป็นปูนเผานะครับกึ่งสุกกึ่งดิบ นี่หินเขี้ยวหนุมาน เนี่ย ดูเนี่ย เห็นไหมมวลสาร เนี่ยดูดูกลุ่มที่เป็นปุยขาวๆมานี่เป็นแคลไซต์ทั้งนั้นเพื่อนนะครับเห็นไหมเป็นแคลไซต์หมดแล้ว เนี่ยขึ้นทั้งองค์อ่ะ เห็นไหม เนี่ยบนซุ้มเนี่ย เราเห็นเป็นปุย เป็นก้อนๆเป็นผลึกเป็นปุยๆเนี่ยนะครับนี่คือแคลไซต์ทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเนี่ยคือกลุ่มเนื้อผ้าแท้ที่ดูง่ายนะ เวลาเพื่อนๆมีโอกาสได้หยิบได้ส่องนะครับได้เจอเนี่ยนะ เนื้ออย่างเงี้ยนะครับเก็บเลยนะ นี่ขนาดเราขยายแค่กำลังขยายแปดสิบเท่า เห็นไหม ผ้าแท้เนี่ย เนี่ยนะครับของชาวบ้าน ดูเนี่ย เนี่ย ใครมีแบบนี้นะครับเพื่อนนะแท้ทุกองค์ ขึ้นคอไม่ต้องอายใครเลยมีพุทธคุณเต็มร้อยแน่นอนทันยุคแน่นอนนะครับทันสมเด็จโตสร้างแน่นอน นะพระสายวัด อย่างเงี้ยนะครับไม่ใช่สายวังแน่ เห็นไหมสายวังก็จะสร้างคนละรูปแบบนะครับ สายวังจะมีหลากหลายนะครับเพื่อนนะ แต่ถ้าพระสายวัดระฆังเห็นไหมเนื้อจะเป็นปูนสุกเห็นไหมแคลไซต์จะงอกเยอะ เนี่ยดูดิครับเนื้อเนี่ย นี่จัดได้ว่าเป็นพระเนื้อครูนะครับเพื่อนนี่ใช้เป็นเนื้อครูได้เลยในการศึกษาพระสมเด็จนะครับ เอฟ ซี ลงนำให้ผมโปรโมทให้ นะครับ ท่านใดอยากจะได้พระแท้นะในราคาที่ไม่แพง แล้วสามารถรองรับหลักวิทยาศาสตร์นะครับมาตรฐานสากลนะโดยการตรวจอายุตรวจแคลไซต์ได้ นะครับ เนี่ยไม่แพงนะครับองค์นี้เจ้าของเปิดไม่แพงนะ นะครับหนึ่งหมื่นแปดพันบาทนะครับหมื่นแปดนะ ใครอยากจะได้พระแท้นะครับ เนี่ยแล้วแท้มาตรฐานนะครับเลื่อนแท้มาตรฐานตามหลักวิทยาศาสตร์ตามประวัติศาสตร์นะครับเข้าใจคำว่าตามประวัติศาสตร์ไหมครับตามตำรา นะของอาจารย์เตรียมพวายที่บันทึกเอาไว้ เนี่ยคือปูนเปลือกหอยร้อยเปอร์เซ็นต์ และมวลสารเม็ดแดงก็มีนะนี่เม็ดแดงซุ้มกอ เห็นไหม ดูแคลไซต์นี่ไหม เห็นไหมการงอก คุมเยอะมากเลยนะ ดูดิครับ เวลาเราขยายขึ้นมาด้วยกำลังขยายสูงเห็นไหมเราจะเห็นเลยว่าแคลไซต์นี่งอกปกคลุม นะครับเดินคุมทั้งองค์แล้วเห็นไหม ซึ่งท่านในพระเก๊พระปลอมนะครับเพื่อนนะมันเป็นแค่การโปะผิว แคลไซต์เหล่านี้มันงอกในเนื้อนะครับนะมันงอกในเนื้อมันไม่ได้เป็นแป้งรองพิมพ์ที่ลอยๆอยู่ข้างบน นะฮะ อาจจะมีงอกเยอะๆขึ้นมาปกคลุมบ้างนะครับขึ้นมาปกคลุมบ้าง แต่ถ้าเป็นของแท้จริงๆนะครับการงอกมันต้องมีทั้งผิวชั้นนอกผิวชั้นใน นะหลักการง่ายๆนะครับ เวลาเราดูเนี่ยนะ แคลไซต์เหล่านี้มันต้องขึ้นจากผิวชั้นในออกมาชั้นนอกนะครับ เพราะฉะนั้นในพระแท้เนี่ยมันต้องขึ้นทั้งนอกทั้งใน นะครับ ไม่ใช่ว่า มาเป็นแป้งรองพิมพ์แป้งโรยพิมพ์ นะกระแจะจัน โกกทั้งเพนะครับโกกทั้งนั้นน่ะ ไอ้รองพงรองพิมพ์กระแจะจันเนี่ย เนี่ยเป็นพระที่ผ่านการลงรักเพื่อนดูดิครับนะดำๆนี่รักเก่า ที่หลงเหลืออยู่บ้าง พระเคยลงรักมาก่อนนะครับแต่เนื่องจากผ่านสภาพผ่านการเวลามา เป็นร้อยกว่าปีมันเกินร้อยห้าสิบปีนะครับวงนี้เกินร้อยหกสิบปีนะครับเลื่อนเกินร้อยหกสิบปีแน่นอน นะ อาจจะเป็นพระ ยุคกลางนะครับถึงยุคต้นแหละ นะถ้าร้อยหกสิบปีเนี่ยนะครับ เกินแน่นอนนะ เนี่ยดูดิครับ ผมเคยนำพายุกลางลงไปนะครับที่ลงรักปิดทองอ่าลงรัก แดง เห็นไหมองค์นี้แคลไซต์งอกจัดกว่าอีกนะครับ นะ องค์นี้แคลไซต์งอกเยอะกว่า จัดกว่าด้วย บ่งบอกได้ถึงอายุเขาสร้างมาก่อน นะครับ พระสร้างมาก่อน เนี่ยผิวรักเดิมๆนะครับเห็นไหมดำๆเนี่ย เนี่ยพวก เม็ดแร่เม็ดหินเห็นไหมนี่ เป็นมวลสารทั้งนั้นนะครับ ผงเหลืองเห็นไหมก้อนเหลืองๆเนี่ยก็มี ก็เป็นมวลสารนะครับเพื่อนเห็นไหมคราบไขของตังอิ้ว เห็นไหม เนี่ยคราบไข ตังอิ้วที่งอกมาอยู่เปลือกผิวเนี่ยนะครับเพื่อนนะนานๆมันก็แห้งมันก็ระเหย นะครับ มันก็แห้งระเหยไปตามธรรมชาติแหละย่อยสลายไปตามธรรมชาติ นะครับไม่ใช่ว่ามันจะคงอยู่ถาวรนะ เมื่อเขาแห้งงอกระเหยมาสู่ผิวชั้นนอกเนี่ยนะครับ นะ เขาก็ต้องทำปฏิกิริยากับอะไรครับค่ากดดังอากาศความร้อนความชื้น นะมันก็ทำให้เกิดการย่อยสลายไปได้ นี่คือหลักธรรมชาตินะครับหลักกายภาพเลย นะหลักกายภาพ ดูดิครับ แล้วเราไม่สามารถไปกำหนดบังคับได้นะครับว่าพระแต่ละองค์ที่อยู่ที่แต่ละบุคคลเนี่ยนะครับ นะ ความสมบูรณ์สภาพการใช้ของแต่ละคน มันไม่เท่ากันและไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนต้องเข้าใจนะครับไม่เท่ากันและไม่เหมือนกัน สภาพแวดล้อมเอ่ยจากบ้านที่เขาใช้ที่เขาเก็บเขาดูแลรักษานะครับมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นสัดส่วนของปูนก็ไม่เท่ากันนะครับน้ำมันน้ำว่านที่มีเหลืองพระก็ไม่เท่ากัน มันจะให้เหมือนกันเป๊ะเนี่ยนะครับพระสมเด็จนี่เป็นไปไม่ได้นะครับถ้าเหมือนกันเป๊ะเด๊ะๆตำหนิเหมือนกันนะครับสีเหมือนกันเท่ากันเลยเนี่ยปลอม นะครับตามหลักกายภาพของแคลเซียมปูนเปลือกหอยเนี่ยนะครับไม่สามารถจะงอกมาในสัดส่วนที่เหมือนกันและเท่ากันเลยนะครับ ถ้างอกมาเท่ากันนะครับนะ พิมพ์เหมือนกันตำหนิเหมือนกันสีเหมือนกันเดะน้ำมันน้ำว่านนะครับนั่นคือพระที่ทำสี นะมันทำมาจากโรงงาน นะครับ ถ้าเราดูด้วยกล้องกำลังขยายเนี่ยนะครับยิ่งเห็นชัดนะยิ่งเห็นชัด ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับนะ ถ้าเราดูแล้วเนี่ยนะครับสีเหมือนกันนะฮะรายละเอียดต่างเหมือนกันเด้เนี่ย หลายหลายองค์เนี่ยพระโรงงานนะครับ ถ้าที่ผมส่องพระแท้ นะครับ น้อยมากนะน้อยมากที่จะมีลักษณะการเปลี่ยนแปลงด้านกายภาพหรือการงอก ในสัดส่วนที่เท่ากันทุกองค์เนี่ยนะครับถือว่าน้อยนะน้อยมาก เนี่ยดูบนซุ้มเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเดินคลุมเป็นก้อนๆเลย เห็นไหมข้างล่างข้างล่างเนี่ยนะ เนี่ย นี่คือแคลไซต์ทั้งนั้น นะครับพระแก่ปูนสุก เนี่ยมวลสารเม็ดแดง เห็นไหม นี่ผมให้ดูแค่แปดสิบเท่า เนี่ยเวลาเพื่อนดูนะครับนะภาพกว้างๆอย่างเงี้ย เราจะโฟกัสลักษณะเนื้อได้ดีนะครับเวลาเราหยิบส่องเจอพระนะตลาดพระแบ่งพระเนี่ยนะ นี่คือภาพกว้างอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนจะได้เห็นว่าเออมันแห้งยังไง นะการงอกของปูนเป็นยังไง นะมวลสารเป็นยังไงเห็นไหมสีสันวันนะแต่สีสันวันนะนะครับในแต่ละองค์ไม่เท่ากันนะครับเพื่อน เราจะมายึดถือว่า นะพระเนี่ยต้องสีแบบนี้นะครับ เหมือนกันเป๊ะเด้ๆเนี่ยไม่ใช่ ดูผ้าของเซียนเนี่ย ของมันเหมือนกันเป๊ะนะครับนั่นคือผิดวิสัยของแคลเซียม นะครับผิดหลักธรรมชาติ หลักกายภาพของปูนเปลือกหอยนะครับ เนี่ยดูมันซุ้มเห็นไหม งอกเป็นปุยเป็นก้อนเป็นเต็มไปหมดเลย อ่ะพระดูด้านหลัง เนี่ยด้านหลังดูนะด้านหน้างอกขึ้นเยอะกว่าจัดกว่านะครับอ่าดูผิว ดูเนื้อ ถ้าเราปรับแสงเห็นไหมเราจะเห็นมวลสารเห็นระดับเปลือกผิวแห้ง เนี่ย ดูเนี่ย ดูเนี่ยปูนสุกนะครับปูนสุก เนี่ยคือพระที่แก่ปูนเผา แล้วมวลสารก็เยอะนะครับเพื่อนมวลสารก็เยอะ เม็ดมวลสารนะ หน้าหลังนี่เยอะมาก เนี่ยน้ำมันตังอิ้วนะครับสีน้ำตาลเห็นไหมมันงอกระเหยและแห้ง มาเกาะที่เปลือกผิวนะ เนี่ยผมว่าองค์นี้นะครับใช้แล้วก็ตากไว้บนหิ้งนะเป็นเวลายาวนาน นะครับเป็นเวลายาวนานถ้าเราดูจากคราบเห็นไหมนะครับเนี่ยคราบพวกนี้ เป็นคราบขี้ฝุ่นเกาะด้วยนะครับเป็นคราบขี้ฝุ่นเล็กๆนะครับเป็นคราบขี้ฝุ่น ผมจะตะแคงให้ดูนะ เนี่ยมีคราบขี้ฝุ่นปะปนด้วย นะครับ เนื่องจากผมว่าพระนี่อยู่บนหิ้งมาเป็นเวลานานๆนะครับใช้แล้วก็ ตั้งบนหิ้งนะครับ เนี่ยดูเม็ดแดง ดูปุยอย่างนี้นะครับเพื่อนนะเนื้อแข็งโป๊กเลยนะครับเนี่ย เนื้อแข็งมากเห็นไหมดูปูนสุกเนี่ย เนื้อแกร่งแล้วก็แข็งนะองค์นี้แกร่งข้อนี้ดังกิ๊ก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 เลยนะครับ เพราะว่ามันร้อยกว่าปีอ่ะนะครับเพื่อนเข้าใจไหมเนื้อเขาเนี่ย แทบจะไม่มีความชื้นอยู่ในองค์พระแล้ว นะฮะร้อยกว่าปีเนี่ย เนี่ยดูเปลือกผิวนี่ไม่เรียบเห็นไหมมีเม็ดทองด้วย เนี่ยเพื่อดูพิมพ์เอาไว้ไหมพิมพ์พระประธานนะครับพิมพ์พระประธาน เห็นไหมดูเส้นตรงนี้จะมีจีวรนะครับชายจีวร เนี่ยพิมพ์ยุคต้นนะครับพิมพ์ยุคต้น และไม่มีใครปลอมนะครับเพื่อนเข้าใจไหม ไม่มีใครปลอมนะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันไม่มีต้นแบบที่จะปลอมนะครับคำว่าพระปลอมเนี่ยเขาจะไปปลอมพวกพระเซียนพระตำหนินะครับพระพิมพ์นิยมหนุน พิมพ์อย่างเงี้ยมึงจะเอาต้นแบบจากไหนมาปลอมแล้วก็ปลอมไม่ได้ด้วยนะ ปลอมไม่ได้นะครับปลอมยากมึงจะทำยังไง นะ เนี่ย มันทำได้ยากนะครับเบื่อนเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะศึกษาและเก็บสะสมเนี่ยนะครับ ถ้าเราอยากได้พุทธคุณจริงๆนะครับอยากจะมีสมเด็จวัดระฆังของแท้ นะครับ ไว้บูชาราธนาติดตัวนะฮะไว้บูชา นะอยากจะได้พุทธคุณเนี่ย มันต้องเก็บพระแท้นะครับ นะอย่างที่ผมบอกว่าราคาไม่สามารถกำหนดได้หรอกนะครับว่าพระองค์นั้นจะแท้จะเก๊ นะครับนี่คือหลัก หลักการดูศิลปะวัตถุโบราณทุกอย่างมันต้องดูความเก่า นะทุกอย่างอ่ะ ยิ่งพระสมเด็จนี่นะครับผมว่าจัดเป็นพระที่ดูง่าย นะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าพระปลอมเนี่ยมันทำกายภาพไม่ได้ทำแคลไซต์ไม่ได้ นะครับมันทำไม่ได้เพื่อจะไหมมันต้องเกิดขึ้นเองตามสภาพและกาลเวลา เพราะฉะนั้นในกลุ่มพระปลอมพระโรงงานเนี่ยยังไงมันก็ทำไม่ได้นะครับนะเราต้องเข้าใจหลักการนี้ นะ และปัจจุบันในวิทยาศาสตร์สามารถ ตรวจ อายุของพระสมเด็จได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับชุดเบญจภาคีนี่ตรวจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็อย่าไปเชื่อไอ้พวกกลุ่มเซียนห้างนะครับ วิทยาศาสตร์เชื่อถือไม่ได้ นะวิทยาศาสตร์ไม่สามารถที่จะตรวจสอบ อายุพระสมเด็จได้เพื่อนๆดูเดี๋ยว อ่าดูมันพูดเนี่ย คนที่พูดแบบนี้คือคนที่พูดด้วยความโง่ นะครับ คนที่พูดเห็นแก่ตัวตัวเองเสียผลประโยชน์นะครับ ตัวเองขายพระปลอมราคาห้าล้านสิบล้านสามสิบล้านนะครับนะ พอเขามี มาตรฐานที่เป็นกลาง นะครับ โดยไม่เข้าข้างใครเลยไม่แห่ไม่เชียร์พระใครนะครับนะ ตรวจสอบไปตามอายุของเนื้อพระตรวจสอบไปตามวัสดุนะครับเครื่องเนี่ยนะมันไม่หลอกลวงอยู่แล้ว แต่พวกเซียนเนี่ยนะครับเห็นไหมมันออกมาปั่น ออกมาแถนะครับ สมเด็จไม่สามารถตรวจสอบด้วยเครื่องเซมได้ เห็นไหม เซมเนี่ยนะครับผมบอกได้เลยเขายิงจุดเดียวก็รู้เรื่องแล้วนะครับในพระสมเด็จเนี่ย นะ เขายิงจุดเดียวก็รู้เรื่องแล้วนะครับนะ นั่นก็คือยิง อายุเนี่ย นะครับค่าแคลเซียมเนี่ยก็รู้แล้วนะครับ ตรวจได้กระทั่งว่า เปลือกหอยเนี่ยมาจากกลุ่มปูเปลือกหอยชนิดไหนด้วย มันได้รายละเอียดลึกมากกว่านั้นอ่ะเดี๋ยวนี้นะครับแม้แต่เม็ดแดงเนี่ยนะเม็ดแดงในพระซุ้มกอเนี่ยที่เราเรียกว่าเม็ดแดงเนี่ยนะครับอ่าพระเม็ดแดงกำแพงเนี่ยนะที่เรียกว่าเม็ดแดงซุ้มกงซุ้มกอเนี่ยเดี๋ยวนี้นะครับเขาสามารถตรวจอายุได้นะครับว่าเม็ดแดงเหล่านี้นะ มีอายุนะครับตรงตามประวัติศาสตร์หรือเปล่า หกร้อยถึงเจ็ดร้อยปีนะครับสุโขทัยเม็ดแดงเหล่านี้สามารถตรวจนะหาค่าตารางธาตุได้นะครับตรวจหาไทเทเนียมได้ นะ ตรวจหาไทเทเนียมได้ซิลิคอนได้นะครับ เห็นไหม มันไม่ใช่เม็ดแดงนะครับอิฐแดงนะ พระที่สมเด็จโตนำมาตำสร้างพระสมเด็จเนี่ยนะครับประวัติศาสตร์ไปอ่านดูดีครับ เป็นเกวียน นะครับมันมีหลายกลุ่หลายวัด นะท่านนำมาตำแตก ผสมเป็นมวลสารพุทธคุณในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวนี้มันยังตรวจได้เลยเม็ดแดงเนี่ยนะครับพวกอัญมณีพวกทองอะไรต่างๆนะฮะ ชิ้นวงชิ้นว่านน้ำมงน้ำว่านแม้แต่ผงช็อกผงพุทธคุณนะครับเมื่อก่อนเซียนพูดกันแต่ผงพุทธคุณเนื้อพุทธคุณเนื้อผงพุทธคุณนะครับ มึงไม่รู้เลยว่าผงพุทธคุณเนี่ยนะครับที่จริงแล้วเขาสร้างมาจากอะไร นะครับ ผงพุทธคุณก็คือผงช็อกไง ที่เขาเขียนยันพุทธคุณยันนะฮะ อ่าต่างๆนะครับ เขียนบนดานชนวนแล้วก็ปาดลบออกมานะครับกลายเป็นผงพุทธคุณก็คือผงช็อก เพราะฉะนั้นเราจะเจอว่าในพระสมเด็จวัดระฆังมีทั้งแก่ผงพุทธคุณแล้วก็แก่ปูนดิบแก่น้ำมันแก่น้ำว่านนะครับมีหลากหลาย นะ แต่ ดี เอ็น เอ ของเขาก็คือต้องเป็นปูนเปลือกหอยเท่านั้น เข้าใจไหมครับ ไอ้พวกเซียนเนี่ยนะไอ้พวกกากเนี่ยมันเสียผลประโยชน์นะครับตัวเองโง่แล้วนะฮะ ยังมา แถ นะครับให้คนอื่นโง่ๆตามตัวเอง เพราะตัวเองเสียผลประโยชน์นะครับ นะเมื่อทุกคนรู้ว่าพระสมเด็จนะครับนะถ้าท่านดูเป็นท่านสามารถหาพระแท้มาบูชาได้ เขาจะไปเช่าองค์ละสามสิบล้าน ยี่สิบล้านของพวกมึงทำไม นะครับไม่รู้แท้จริงหรือเปล่านู่น เพราะหลักการความแท้ของมึงดูด้วยตำหนินะครับดูด้วยคนนั้นการันตีคนนี้การันตีนะครับแต่สายวิทยาศาสตร์นะครับเราการันตีกันด้วยหลักวิทยาศาสตร์นะครับหลักกายภาพนะเห็นไหมพอเราศึกษาหลักกายภาพเพื่อนทุกคนสามารถศึกษาได้ นะครับมันเป็นไปตาม นะประวัติศาสตร์ไหม ปูนเปลือกหอยเนี่ยนะครับในเก่าที่มีอายุร้อยห้าสิบปีขึ้นไปมันจะมีแคลไซต์ทุกองค์ นะทุกองค์ ถึงจะเป็นพระแท้ที่ทันยุค ที่พวกเซียนไม่กล้าใช้กล้องไม่กล้าตรวจอายุไม่กล้าทำอะไรทุกอย่างทางหลักวิทยาศาสตร์นี่นะครับ เพราะมันรับไม่ได้ครับมันกลัวพระมันปลอมนะครับ ถ้าเอามาเนี่ยถ้าเอาพระตัวเองมาประจานเนี่ย เข้าใจไหมเอาพระตัวเองมาประจาน แม่งพระปลอมเนี่ย นะครับต่อไปใครจะเชื่อถือมึงก็ต้องมโนอย่างเดิมไง ต้องมโนว่าพระสมเด็จนะครับนะมันต้องตำหนิเท่านั้น ต้องเซียนรุ่นเก่าๆนะครับ มึงขี้โม้ทั้งเพนะคุณถามหน่อยเซียนรุ่นเก่าๆเนี่ยเกิดยุคไหน แล้วก็ไปอ้างผู้เฒ่าผู้แก่ไปอ้างนะอากกอาเกก นะครับ ก็เกกมันเกิดยุคไหนอ่ะ นะครับผู้เฒ่าผู้แก่มันเกิดยุคไหนไม่มีใครทันยุคแล้วนะครับปัจจุบันนี้ นะพวกเซียนมันถึงโกหกอะไรก็ได้ไง นะอาศัยว่าทำมาก่อน แต่ที่จริงแล้วบ้านเรานะครับนะเรามีกรมศิลปากรมานะมีการศึกษาเรียนรู้มานานแหละ แต่นะครับ นะ ในกระบวนการเรื่องพระเนี่ยพระเครื่องเนี่ย ไม่ได้เอากระบวนการศึกษานะครับทางหลักการเรียนรู้นะฮะ วิชาการประวัติศาสตร์นะครับวิทยาศาสตร์ มาเป็นตัวรองรับในการ ศึกษาและเก็บสะสมศิลปะวัตถุโบราณหรือไม่โบราณก็แล้วแต่นะครับห้าสิบปีขึ้นไปก็แล้วแต่จนถึงร้อยกว่าปีจนถึงพันปี ถ้าในวงการพระเครื่องไม่มีเลยนะครับนะย้อนกลับไปตั้งสิบปียี่สิบปีที่แล้วไม่มีนะครับไม่รู้ทำไมเห็นไหมทั้งที่บ้านเราเนี่ยนะครับมันก็มีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ มีหลักการเรียนรู้มีหลักการสอนนะครับศิลปะวัตถุโบราณนะ นะ ดูมหาลัยครับเขามีนะครับคณะเนี้ย แต่เพราะว่าเป็นการขายพระ นะครับศิลปะวัตถุโบราณเหมือนกันนะครับพระเครื่องเนี่ยร้อยกว่าปีเนี่ยกลับให้พวกกลุ่มเซียนเนี่ยนะครับ นะมาเป็นตัวกำหนด เห็นไหมพระแท้ต้องเซียนกำหนดเท่านั้นนะครับแต่ปัจจุบันนี้มันไม่ใช่ นะปัจจุบันนี้เราทันสมัยแล้วนะครับ อ่าวิวัฒนาการไปไกลและเทคโนโลยีต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเซียนเห็นไหม มันยังล้าหลังนะครับมันยังบ้าอยู่กับตำหนิที่จริงอะนะครับเพื่อนมันก็รู้นะ แต่มันไม่ยอมรับเพราะว่าอะไรเพราะพระมันเก๊นะครับ ต่อไปอ่ะเอาเถอะ อีก สิบปีปีข้างหน้านะครับไอ้พวกที่มีทรัพย์สินเยอะๆนะ ที่บอกว่าตัวเองมีทรัพย์สินเป็นร้อยล้านพันล้านเนี่ยนะที่มึงโม้มึงโฆษณาอยู่เนี่ย ต่อไปไม่ให้เขาตรวจสอบนะครับนะทรัพย์สินพันล้านมีอะไรบ้าง นะครับ ถ้าใครไปร้องเรียนให้ตรวจสอบเนี่ยกูจะดูที่ว่า พระของมึงเนี่ยสมเด็จเนี่ยนะครับพระเหรียญมึงเนี่ย นะ ที่มึงบอกว่าองค์ละห้าล้านสิบล้านหลวงพ่อกลั่นนะครับห้าล้านสิบล้านเนี่ยหลวงปู่สุขเนี่ยนะครับมันจะแท้ตรงตามประวัติศาสตร์หรือเปล่า เวลาหน่วยงานรัฐเขาตรวจสอบนะครับเมื่อเขาใช้วิทยาศาสตร์เป็นหลักทั้งนั้นใช้ประวัติศาสตร์ทั้งนั้นนะครับเป็นไปตามตำราจริงหรือเปล่า นะ ไม่มีใครประกาศศิลปะวัตถุโบราณด้วยการดูตำหนิ นะครับอันนั้นเป็นเรื่องมโน เป็นเรื่องปัญญาอ่อนนะครับของพวกกลุ่มเซียนผมบอกไว้เลย นะไม่รู้จะพูดยังไง เพราะฉะนั้นเราอย่าไปใช้แนวทางแบบนี้นะครับแล้วท่านจะไม่มีพระแท้นะครับเป็นของดีของแท้ที่มีพุทธคุณเลย นะครับ เนี่ยท่านอาจจะดูเป็นแล้วท่านไปเดินแผงพระตลาดพระอาจจะเจอก็ได้ นะครับในราคาหลักร้อยหลักพันก็ได้ มันขึ้นอยู่กับว่าพระเนี่ยนะครับของแท้เนี่ยมันอยู่ที่คนดูเป็นไหมถ้าอยู่ไอ้พวกแผงพระจับมาขายไปมันดูไม่เป็นมันก็ขายงั้นแหละนะครับจับมาห้าร้อยขายมันนึงก็ขายแล้ว นะครับแต่ถ้าอยู่กับคนที่ดูเป็นอยู่กับคนที่นะเขามีความรู้ อาจจะไม่ได้ในราคาที่ถูกนะครับ ถ้าคนที่ดูเป็นก็ขายแพงไงปล่อยเช่าแพง นะยังก็ไม่ใช่หลักร้อย นะครับ พระสมเด็จเนี่ย เมื่อก่อนที่ผมนะฮะเดินแผงพระตลาดพระเหมือนกันเลยนะครับพยายามที่จะหาเนี่ย แต่มันก็หายากเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าในพระแท้เนี่ยนะครับมีตั้งสิบองค์พระเก๊มีพันองค์ เพื่อนเข้าใจไหมครับตลาดตลาดนึงเนี่ยอาจจะไม่เจอเลย นะปัจจุบันเนี่ยนะพระเนี่ยมาจาก ทางบ้านทั้งนั้นเป็นพระบ้านทั้งนั้นเลยนะครับที่ส่งให้ผมเนี่ย นะ คือเป็นพระใช้เป็นพระเก่าเป็นพระเก็บ เห็นไหม ที่เขาเก็บแล้วเขาใช้เขาไม่ได้เชื่อเซียนนะครับไอ้พวกที่กลุ่มเชื่อเซียนมันก็ขายทิ้งหมด นะครับขายเหมาขายทิ้ง เนี่ยเพราะฉะนั้นเพื่อนอย่าไปเชื่อเซียนนะครับใครมีเนื้อแบบนี้นะครับนะเนี่ยคือพระเนื้อครูเลยบอกได้เลยนะ เนี่ยดูแคลไซต์ดีครับขึ้นทั้งองค์ เห็นไหม เนี่ยในราคาที่จับต้องได้ นะครับ ในราคาที่ไม่แพง องค์นี้นะครับแล้วก็เป็นพิมพ์ยุคต้นด้วยเพื่อนดูเนี่ย เนี่ยดูพิมพ์ดูแคลไซต์ดิครับงอกทั้งองค์และดูพิมพ์ทรงเห็นไหม นะครับเนี่ยดูพิมพ์ อาจจะมีอยู่ในบันทึกของอาจารย์เตรียมพวายก็ได้นะครับนะหลายๆแม่พิมพ์เนี่ยที่หายที่หายากที่ไม่มีอยู่ในวงการแต่ในหนังสือพระเนี่ยนะครับผมยังไม่เคยเข้าไปเทียบนะ นะครับ เนี่ยลองเพื่อนแคปรูปลองเข้าไปเทียบดูนะอาจจะมีก็ได้ นะครับ เก้าพิมพ์สิบสองเนื้อเนี่ยนะครับนี่ก็คือจัดอยู่ในพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ เก้าพิมพ์สิบสองเนื้อเนี่ยพิมพ์พระประธานก็แตกไปอีกเป็นสิบพิมพ์ยี่สิบพิมพ์นะครับ เกศลุซุ้มก็แตกไปอีกนะ แต่ก็เรียกเก้าพิมพ์สิบสองเนื้อเนี่ยนะ ก็มีเนื้อแก่มวลสารแก่น้ำมันแก่น้ำว่านนะครับแก่ผงพุทธคุณแก่ปูน นะแล้วก็ เนื้อเทียนชัยเนื้อเทียนชัยก็กลุ่มปูนกับหอยนี่แหละ นะครับก็ตั้งชื่อเรียกกันแต่ที่จริงแล้วนะครับพระมันมีอยู่แค่สองแบบนะครับ นั่นก็คือ แก่ปูนกับแก่ผงพุทธคุณ นะครับแก่ปูนกับแก่ผงพุทธคุณ นะครับส่วนน้ำมันน้ำว่านที่แก่เนี่ยนะครับเมื่อผงปูนมันก็ต้องเจ็ดสิบเหมือนกัน เข้าใจไหมฮะ นี่คือพระสมเด็จ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ท่านก็ ดูไว้เป็นตัวอย่างนะครับดูไว้เป็นแนวทางในการศึกษาและการเก็บสะสมพระแท้ได้ นะครับไม่เช่าไม่เป็นไรนะดูไว้เป็นความรู้ นะครับดูไว้เป็นความรู้ พระเหล่านี้ต่อไปภายภาคหน้าด้วยจำไว้เลยนะครับเมื่อไหร่ที่มีการขึ้นทะเบียนนะครับนะด้วยหน่วยงานของรัฐเนี่ย นะครับพวกศิลปะวัตถุโบราณ รัฐบาลไหนก็มีโครงการทำซอฟต์พาวเวอร์ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยนะครับนะ ต่อไปพระของชาวบ้านนี่แหละ ที่ตรวจสอบทางหลักวิทยาศาสตร์ได้นะครับแล้วก็ตรงตามประวัติศาสตร์พระเหล่านี้จะมีราคานะครับ ในเมื่อตรวจมาอายุไม่ถึงพระเก๊พระปลอมเนี่ยนะครับนะมึงจะขึ้นทะเบียนได้ไง การขึ้นทะเบียนตรวจสอบด้วยทางหลักวิทยาศาสตร์มันต้องเป็นกลางนะครับ ไม่ว่าว่าดูหน้าคนถือพระ มันต้องดูที่องค์พระเนี่ยนะครับ นี่คือหลักความเป็นจริง โอเคนะ คลิปนี้ก็ เท่านี้นะครับกราบสวัสดีครับ